ผมวันนี้ผมอยากจะเล่าเรื่องแม่บ้านญี่ปุ่น ไม่ใช่แม่บ้านสิเป็น maid ญี่ปุ่น คือ maid ญี่ปุ่นเนี่ยสอนอะไรผมบ้างนะฮะตั้งชื่อคลิปว่าแบบอยากประสบความสำเร็จอยากเป็นที่หนึ่งให้เลียนแบบ maid ญี่ปุ่นเนี่ยคืออย่างนี้ครับคือผมเคยดูรายการรายการหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรายการประกวด maid ประกวดแม่บ้านนี่แหละทำความสะอาดกัน นะแม่บ้านที่ประกวดตอนเนี้ยตอนระหว่างที่ผมดูเนี่ยเขาได้แชมป์มาละ เขาประกวดได้แบบทำความสะอาดได้ดีมากเขาอธิบายถึงว่าขั้นตอนในการทำความสะอาดของเขาเนี่ยนะครับคือต้องขัดคอห่านยังไงส้วมอันนึงเนี่ยเขาแบบเขาทำแบบว่าทุกอันทุกเม็ดเอาแปรงขัดแบบดีมากห้องน้องห้องน้ำทุกอย่างเขาทำนี่คือ สุดยอดอะก่อนหน้านี้ปีก่อนหน้านี้เขาก็ทำแบบนี้เขาที่ที่สองครับ เขาก็งงว่าทำไมทำดีขนาดนี้ทำไมได้ที่สองสุดท้ายเนี่ย มีจัดหรือคนตัดสินให้คะแนนคนญี่ปุ่นเนี่ยมากระซิบบอกเขาว่าการที่เขาได้ที่สองเนี่ยเพราะว่าตอนที่เขาทำเนี่ยสีหน้าเขาไม่มีความสุขไม่ได้ยิ้มแย้ม ไม่ได้บ่งบอกว่าตัวเอง happy ในขณะที่ทำนั้นอยู่ผมก็แบบโอ้ นั่งดูแล้วผมมาคิดจริงนะเออเว้ยเจ๋งว่ะเจ๋งมากเลยให้แม่บ้านที่ผมอยู่นั่นนะอยู่ตั้งแต่ผมเกิดเนี่ยนะมาดูอันนี้เขาก็โอ้จริงนะเขารู้สึกดีใจมากนะที่ญี่ปุ่นนะให้ความสำคัญกับการเป็นแม่บ้านมากนะครับพอเขาดูเสร็จพี่เคยทำแบบนี้บ้างได้ไหมยิ้มแย้มแจ่มใสพี่เขาบอกว่าอืมคงได้อะสักวันหนึ่งอะไรประมาณนี้ไปผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะเพราะว่าเมื่อวานอย่างเงี้ยมีมีน้องคนหนึ่งนะครับที่ออฟฟิศคือทำงานยากมากลูกค้ามาลุมล้อมเต็มไปหมดเลยแล้วคือเขากดดันมากเขาทำงานดีมากนะฮะแต่ด้วยความกดดันเนี่ย เขาทำกับลูกค้าทำงานลูกค้าแล้วหน้าเขาเครียดมากแบบ ถ่ายรูปออกมานี่คือหน้าแบบ ผมก็เลยบอกกับน้องอีกคนหนึ่งว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวพี่เล่าเรื่อง maid ญี่ปุ่นให้ฟังซึ่งผมก็เออว่าไหนๆก็ทำแล้วนะฮะก็เลยอยากจะมาเล่าแชร์ให้ฟังในสิ่งที่โรงเรียนไม่ได้สอนโรงเรียนอ่ะสอนให้เราทำเป็นถ่ายเป็นตัดเป็นทำอะไรเป็นหมดแต่เรื่องทัศนคติในการทำงานเนี่ยอาจจะไม่ได้สอนหรือไม่ได้เน้นเท่าที่ควรแม้คุณจะทำผลงานออกมาได้เก่งแล้วสุดแล้วเนี่ยแต่การที่คุณจะไปสุดอีกขั้นหนึ่งอ่ะคือทัศนคติในการทำงานครับคุณสามารถถ่ายงานหรือทำความสะอาดได้ดีเหมือนแม่บ้านคนเนี้ย แต่เห็นไหมพอสีหน้าคุณไม่ไปอารมณ์คุณไม่ไปความรู้สึกดีๆระหว่างทำมันไม่มีเนี่ยคุณยังไม่เป็นที่สุดนะถ้าคุณต้องการเป็นที่สุดจริงๆอ่ะในทุกๆด้านเนี่ยนี่ครับ พลิกนิดนึงนะฮะเอาตัวอย่างแม่บ้านคนนี้ผมก็คิดอย่างนี้จริงๆนะเวลาที่ผมเหนื่อยๆเวลาที่แบบเออโอเคแล้วถ้าอ่ะดีอ่ะครับต่อเลยต่อเลยมา happy กันมา เราต้องเป็นอย่างนี้ครับเพื่อที่ทำให้เราไปสู่อีกขั้นหนึ่งนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรไม่ว่าจะทำองค์การไหนสายอะไรทำอย่างนี้ได้หมดนะครับอันนึงที่ผมอยากพูดถึงไม่ได้กัดนะครับไม่ได้เสียดสีก็คืออย่างเช่นผมรู้สึกเวลาผมขึ้นเครื่องบินน่ะสายการบินเนี่ยเสิร์ฟน้ำก็ได้อะ ถูเทนะอ่า coffee and tea coffee tea coffee คือยิ้มแล้วแบบเอ๊ะ เอ๊ะยิ้มเพราะยิ้มเพราะรู้สึกว่าเหมือนต้องยิ้มพอทำเสร็จปุ๊บก็หยุดยิ้มเลยยิ้มเพราะว่าถ้าไม่ยิ้มจะโดนด่าว่าหน้าบึ้งเทเทน้ำชาแต่คือยิ้มเพื่อแบบโอเคไม่ผิดละมาดูออกอ่ะคนญี่ปุ่นนะครับเลยไปพูดกันนะว่าบริการลูกค้า ดีทำดีหมด แต่ไม่ได้ออกมาด้วยใจ ผมก็จริงเหรอญี่ปุ่นมันรู้เหรอวะแต่หลังจากรู้เรื่องแม่บ้านเห็นว่าญี่ปุ่นมันแคร์มากเรื่องแบบทัศนคติในการทำงานและสีหน้าคนเขาจะอ่านหน้าเขาจะรู้สึกนะบางคนแบบอ่ะยิ้มเพื่อให้รู้สึกว่าเราไม่ผิดใช่ไหมเพราะถ้าไม่ยิ้มมันจะผิดที่เสิร์ฟอะไรหน้าบึ้งแต่พอเราไม่ได้ทำออกมาด้วยใจเนี่ยคนต่างชาติโดยเฉพาะคนญี่ปุ่นเขาเห็นนะเห็นเขาหน้าตาตีๆอย่างเงี้ยเอาเดี๋ยวโดน <laughs> เห็นญี่ปุ่นเขานั่งเฉยๆเงี้ยแต่เขารู้นะเขารู้เพราะว่าเขาใส่ใจมากเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศญี่ปุ่นผมถือว่าเป็นประเทศเดียวในโลกเลยดีกว่าที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ความจริงใจนี่คือเหตุผลทำไมคนญี่ปุ่นไม่ค่อยตัดไฟจริงหรือเปล่าไม่รู้ผมโยงกันเองนะโยงไปเองว่าคนที่ เฮ้ยโอ้โหผมรู้สึกคนญี่ปุ่นมันจะใส่ใจเรื่องนี้มากกว่าคนอื่นผมว่าจะผิดไม่รู้นะแต่นี่คือหลังจากประสบการณ์ที่ไปญี่ปุ่นมาเยอะสัมผัสกับคนญี่ปุ่นมาเยอะๆเนี่ย สัมผัสเยอะๆคืออะไรสัมผัสเยอะ มันคือเป็นเหตุผลว่าทำไมคนญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีการให้ทิปกัน ถ้าอยู่อเมริกาอยู่ฝรั่งประเทศอื่นๆของของยุโรปเนี่ย tipping is customary ก็คือเป็นสิ่งเป็นวัฒนธรรมอยู่แล้วว่าการทิปคือเรื่องปกตินะไม่ให้ทิปเขาเขาแม่งแบบอะไรวะทวงด้วยนะยืนรอเลยอะไรแบบเนี้ยแต่ญี่ปุ่นนี่คือเขาไม่ให้ทิปกันอันนี้รู้ๆกันอยู่หลายคนที่ไปมานะแต่ผมก็ชอบแบบให้ทิปเขาอย่างเช่นคนขับแท็กซี่เนี่ยเวลานั่งปุ๊บผมจะให้เกินเกินเขาตลอดนะฮะลุงก็จะแบบอ๋อลุงก็น่ารักอยู่แล้วนะให้ทิปอยู่ก็อ๋อโอเคโอเค คงเจอคนต่างชาติเยอะแหละก็คงชินกับการได้ทิปแล้วซื้อของไม่ค่อยได้ทิปหรอกบริการเสิร์ฟอาหารเนี่ยไม่ค่อยได้ทิปกันนะครับแต่แท็กซี่จะมีทิปบ้างนะครับที่พูดมาก็บอกว่าความจริงใจ ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยน่าเอามาเลียนแบบครับของไม่ดีของเขาก็เยอะไม่ต้องเลียนแบบแต่เราพูดถึงหยิบยกเรื่องดีๆที่โรงเรียนเขาไม่ค่อยเน้นกันอะมาสอนกันให้เห็นว่าการจะเป็นใครทำงานอะไรเนี่ย ความจริงใจทัศนคติต่อการทำงานนะครับมันสำคัญมากเหมือนกันนะอย่างน้อยก็มาแชร์ความที่ผมได้สังเกตอะไรที่คิดว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ดูรายการที่เกี่ยวกับแม่บ้านเนี่ยซึ่งรู้สึกว่ามันดีมากนะครับก็มาแชร์กันเพราะผมเชื่อนะครับว่าเวลาเรามีทัศนคติที่ดีอะในการทำงานเนี่ยมันไม่ใช่คุณคนเดียวนะ มันจะพลังหมุนเชิงบวกขึ้นไปเราดีปุ๊บคนรอบข้างเรา happy และทีมเราก็จะแข็งแกร่งไม่ว่าคุณจะทำคนเดียวหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเกิดพลังบวกไปหมดเมื่อมันมาจากตัวเราก่อนอันนี้ผมเชื่ออย่างนี้นะครับคนอื่นเห็นต่างไม่เป็นไรแต่ผมเชื่อแบบนี้แล้วผมก็ทำกับธุรกิจผมแล้วก็ทำกับทีมงานผมแบบนี้นะครับถ้ามันมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยทำไมต้องกดไลค์กดไลค์แล้วมันเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าการกดไลค์มันทำให้คนคนได้เหมือนแบบ YouTube จะรู้ว่าคลิปนี้มันไม่งี่เง่าอ่ะไม่กากอ่ะเออพอคลิปนี้ไม่กากคนก็ดูเยอะขึ้นอืมก็ปกติไม่ขอให้กดไลค์ครั้งแรกเลยที่บอกกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันไม่กดก็ได้แล้วแต่นะครับเราไม่บังคับกันนะฮะบ๊ายบายเฮ้ยน่ารักไปว่ะ เมื่อเราใส่ใจและมีความสุขกับงานที่ทำใครๆก็จะเห็นครับ งานดีเท่ากับความใส่ใจ